House Sakura School.
สวัสดีจ้าทุกคน ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านอีกแล้วค่ะ ก่อนจะไปรีวิวบ้านทุกคนก็ต้องใส่ ID ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ งั้นก็ทำตามแอดมินเลยจ้า จะได้ไม่เสียเวลากัน เดี๋ยวแอดมินขอใส่ ID ให้ทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะ กดตรงนี้นะคะทุกคน โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่ อ่า save ID ได้เลยจ้า ID แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนก็สามารถลองเอาไปเดินได้นะคะแอดมินก็กดโอเคกันแล้วกัน กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดอีกทีนะคะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงนะจ๊ะที่รัก โอเคเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถกดออกได้เลยนะคะโอ้โหบ้านของเราก็อยู่ไกลนี่นะจ๊ะทุกคนอยู่ประมาณห้าร้อยเมตร วันนี้แอดมินจะเดินทางไปตามลูกศรที่กระปุกบดไว้ให้นะคะ ก่อนจะไปเราก็ต้องแบบขึ้นให้สูงๆก่อน เราต้องบินสูงๆเท่านั้นนะจ๊ะทุกคน โอเค ต้องบินอีกนะคะทุกคน บินอีก อีกนิดนึง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางไปกันเลยจ้า ไปแล้วนะคะทุกคน โอ้โห เราต้องบินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงนะคะทุกคนเนาะ โอเค บินไปอีกนิดนึง อีกนิดนึงนะคะ โอเค ว้าวทุกคน รู้สึกว่าไกลจะถึงแล้วแหละ อดทนอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าบ้านของเราอยู่ไกลเราต้องเดินทางนะคะทุกคน ว้าวทุกคนถึงแล้วนี่ไง บ้านหลังสีขาวนี่นะจ๊ะทุกคนโอ้ยเดี๋ยวแอดมินไปดูใกล้ๆก่อนว่าเออหน้าตาเป็นยังไงสวยหรือเปล่า ว้าวทุกคน โอ้โห สวยงามที่สุดเลยจ้า ว้าวเป็นบ้านแบบหลังสีขาวนะจ๊ะทุกคนน่ารักและก็น่าอยู่มากๆเลยโอ้โห โอเคเดี๋ยวแอดมินหาที่ลงก่อนนะคะขออนุญาตลงตรงนี้ก็แล้วกันตอนนี้แอดมินก็ลงแล้วค่ะหน้าตาบ้านของเราก็เป็นแบบนี้นะคะสวยงามที่สุดเลยส่วนบ้านของเราก็มีดอกซากุระด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีนี่ด้วยจ้ามีอะไรนะ มีเอ่อรถหนึ่งคันด้วยน่ารักสุดๆเลยจ้าเดี๋ยวแอดมินไปดูหน้าบ้านก่อนส่วนหน้าบ้านของเราก็มีเอ่อมีดอกไม้ด้วยนะคะทุกคนเขามีปลูกดอกไม้ด้วยแอดมินชอบมากๆเลยบ้านหลังไหนที่มีดอกไม้มันน่ารักดีเนาะโอเคงั้นเราก็ไปดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในบ้านของเราจะสวยสักแค่ไหนว้าวตอนนี้แอดมินก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะทุกคนก็เจอโต๊ะรับแขกของเรานะคะทุกคนก็สามารถนั่งได้โอเคเวลาแบบแขกมาเล่นที่บ้านของเราเราก็ให้เขาสามารถนั่งตรงนี้ได้เราก็เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรว่าไปค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นทีวีนะคะทุกคนโอ้โหมีสวนดอกไม้ด้วยอยู่ข้างในบ้านนะคะน่ารักสุดๆเลยอันนี้น่าจะเป็นบันไดขึ้นไปชั้นสองนะคะทุกคนเนาะแต่แอดมินยังไม่ขึ้นไปนะขอรีวิวชั้นล่างให้เรียบร้อยก่อนนะคะทุกคนโอเคไปดูฝั่งนู้นก่อนว้าวทุกคนอันนี้เป็นห้องครัวแน่ๆเลยใช่เลยจ้าทุกคนดูห้องครัวของเราสิใหญ่โตมากๆเลยจ้ามีแบบรางเอ่ออ่างล้างล้างมือนะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มี อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่อที่ทำกับข้าวแล้วก็ชั้นเก็บของด้วยนะคะตู้เย็นของเราก็ใหญ่มากๆเลยน่ารักสุดๆเลยนะคะโอ้โหเดี๋ยวมินไปดูโต๊ะนั่งทานข้าวก่อนอันนี้น่าจะเป็น โต๊ะนั่งทานข้าวของเรานะคะก็มีจานแล้วก็มีหม้อหุงข้าวด้วยน่ารักสุดๆเลยค่ะทุกคนดูสิว้าวมีนี่ด้วยอ่ะทุกคนดูมีอะไรนะมีทีวีให้ดูด้วยตรงนี้ก็สามารถนั่งแบบเอ่อนั่งเล่นได้นะคะโอเค น่ารักมากๆเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวมินขอดูห้องนี้กันเป็นห้องอะไร อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะทุกคนสามารถอาบน้ำล้างตัวได้นะคะมีเครื่องซักผ้าซักอะไรก็เรียบร้อยเหมือนกันจ้ะโอเคเดี๋ยวแอดมินออกไปข้างนอกเราจะได้ไปรีวิวที่อื่นต่อนะคะรีวิวตรงไหนเนาะ โอเคงั้นเราก็ไปรีวิวชั้นสองกันดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลากันงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า ตอนนี้แอดมินก็ถึงชั้นสองแล้วนะคะทุกคนส่วนชั้นสองของเราก็ น่ารักเหมือนกันนะคะระเบียงนอกบ้านของเราก็มีปลูกดอกไม้ด้วยโอ้โหมีดอกทานตะวันด้วยนะคะทุกคนตรงนี้แบบโอ้โหวิวสวยมากๆเลยนะคะแอดมินชอบข้างนอกมากๆเลยค่ะดูดิโอ้โหปลูกดอกไม้เต็มไปหมดเลยน่ารักสุดๆเลยสามารถยืนถ่ายรูปได้หรือว่าสามารถนั่งแบบออกมาข้างนอกนั่งจิบกาแฟตอนเช้าเบาๆก็ได้นะคะโอเคเดี๋ยวแอดมินเข้าไปข้างในเหมือนเดิมดีกว่าตอนนี้แอดมินก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะขอดูห้องนี้ดีกว่า อันนี้เป็นห้องนอนแน่ๆเลยค่ะโอ้ไม่ใช่จ้ะทุกคนเป็นอ๋อห้องนอนค่ะทุกคน โอ้โหเป็นเตียงแบบเตียงคู่ด้วยนะคะทุกคนข้างบนแล้วก็ข้างล่างนอนเอ่อสามารถนอนได้สองคนนะคะส่วนอันนี้น่าจะเป็นแบบเอ่อชั้นวางหนังสือของเรานะคะทุกคนน่ารักมากๆเลยมีโต๊ะนั่งอ่านหนังสือด้วยเห็นไหม โอเคเดี๋ยวมินขอดูตู้เสื้อผ้านิดนึงก่อนตู้เสื้อผ้าของเราก็ดูแบบน่ารักมากๆเหมือนกันจ้ามีทีวีให้ดูด้วยห้องนี้น่ารักสุดๆเลยโอเคเดี๋ยวมินออกไปข้างนอกดีกว่าเราไปรีวิวที่อื่นต่อนะคะตรงไหนเนาะที่ยังไม่ได้รีวิวนะคะอันนี้บันไดลงไปนะคะ โอเค โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวห้องนี้ก็แล้วกันว้าวทุกคนอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าเป็นเตียงเดียวนะคะนอนได้สองคนห้องนี้ก็น่ารักมากๆเหมือนกันจ้าเตียงของเขาก็นิ่มนอนแล้วสบายตัวก็ไม่เจ็บหลังนะคะส่วนตรงนี้ก็สามารถเอ่อก็สามารถนั่งแบบจิบกาแฟได้นะคะทุกคนเห็นไหมไม่ใช่จิบกาแฟแต่งหน้าทาปากทาแป้งพรมพรมอะไรประมาณนี้แหละเนาะนี่ก็สามารถนั่งดูทีวีได้โอ้โหทุกคนชั้นสองของเราก็มีระเบียงนอกบ้านเหมือนกันนะคะสามารถออกมาชมวิวหรือว่ามาจิบกาแฟก็ได้แล้วแต่ทุกคนเห็นไหมน่ารักสุดๆเลย โอเคเดี๋ยวมินกลับเข้าไปข้างในเหมือนเดิมดีกว่านะจ๊ะเราก็ไปดูตรงไหนอีกเนาะค่ะออกดีกว่า โอเคตอนนี้แอดมินก็ชั้นสองก็มีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวแอดมินก็ลงไปข้างล่างเพื่อจะแบบตรงไหนที่แอดมินยังไม่ได้รีวิวจะได้รีวิวให้ทุกคนดูอีกรอบนะคะงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้าตอนนี้แอดมินก็ถึงชั้นล่างนะคะทุกคนส่วนชั้นล่างของเราก็ มีโต๊ะนั่งทานข้าวแล้วก็ที่สำคัญมีโต๊ะรับแขกของเราด้วยนะคะโอเคตอนนี้แอดมินก็ออกมาหน้าบ้านแล้วส่วนหน้าบ้านของเราก็มีปลูกดอกไม้แล้วก็มีแบบเอ่อที่จอดรถด้วยค่ะโอเคเดี๋ยววันนี้แอดมินก็ขอลาเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยค่ะขอบพระคุณมากๆสวัสดีจ้า